นี่ครับหมุนเห็นไหมครับหมุนคล่องเลยนะครับไม่มีล็อกนะครับไม่มีล็อกเราจะตัดสินตรงที่วงล้อหยุดนะครับแล้วลูกศรที่ชี้นะครับลงตรงกับหมายเลขใดนะครับตรงกับหมายเลขใด ครับ ถ้าตรงกับ ที่ไม่มีหมายเลข ผู้ที่หมุนต้องหมุนใหม่นะครับต้องหมุนใหม่เพราะรางวัลเราไม่เก็บไว้ต้องออกทุกรางวัลนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวท่านนรินทร์นะครับท่านกำนันนรินทร์เราหมุนให้ดูอีกสักทีก็ได้ครับแหมเขากลัวครับเพราะไม่มีผลแค่หลักหมื่นเนี่ยมีแค่4เบอร์เท่านั้นเอง นะครับบางคนสงสัยเอ๊ะตรงกลางมันคืออะไรเราจะไปเอาเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3ใส่ไม่ได้ครับมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นโอกาสที่ออกก็จะมีเบอร์ละ2นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีช่องว่างนะครับหรือไม่มีหมายเลขใด2เบอร์นะครับแต่ต้องหมุนออกให้ได้จะเป็นเลข0 1 2 และ3นะครับ นี่ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับในการตรวจสอบวงล้อนะครับเพื่อความโปร่งใสของ การออกกำลังกาชาดในวันนี้นะครับ เราช่วยกาชาดกาชาดก็ช่วยท่านนะครับคืนนี้เดี๋ยวนะครับกาชาด